สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะเราก็จะมีเป็นสกูชี่ให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์แล้วก็ที่ชั่งน้ำหนักของสกูชี่นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นสกูชี่นะทุกคน แล้วก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เรามาเริ่มเล่นกันเลย อันแรกนะคะเราก็จะต้องมาเอากล่องปริศนาก่อน ก็คือกล่องที่มันไม่มีอะไรนะคะ กล่องเปล่าๆเลยนะ เปิดกล่องมาเลยนะคะ จะขอเอากล่องออกก่อนแล้วก็อาจจะเป็นประมาณนี้เลยนะ แล้วถ้าทุกคนอยากเลือกนะทุกคน ก็พิมพ์มาได้เลยนะว่าอยากได้อันไหน เริ่มเกือบทุกอันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกันเลยนะ อันแรกนะคะก็เป็นอันนี้ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้นะ แล้วก็จะเป็นอันนี้ค่ะ อันสุดท้ายของวันนี้ แล้วก็จะมีแผ่นสติกเกอร์ด้วยนะ สติกเกอร์รูปแมวค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาปิดกันนะคะ ขอตัวปิดก่อนนะคะ นี่ค่ะเราก็ปิดเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเป็นอันนี้ค่ะ สติกเกอร์อันไหนดีอะจะเอาเป็นอันนี้หรืออันนี้ อันนี้ก็แล้วกัน แถมสิบบาทนะคะ บ๊ายบาย